โอ้ ออกดีแท้ ไป วิธีกรีดหน้ายางต่ำนะครับ โอ้ นี่ครับเปลือกบางนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ ซี บี Sing ครับ พามาดู วิธีกรีดยางนะครับ ดูครับ หน้ายางสวยมากครับ เราตามคนกรีดไปนะครับ นี่ต้องกรีดเส้น ทางน้ำยางลงด้วยนะครับ คนบางคนมักง่ายนะครับไม่ไม่ไม่กรีดนะครับ มันไม่ดีนะครับ
น้ำยางจะไม่ไหลลงท่อยางนะ
น้ำยางมันจะไม่ไหลลงท่อยางนะครับเพราะว่า มันไม่ตรงครับดูครับวิธี โค้งมากนะครับ นี่สวน ไม่ไม่พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ตัดหญ้า ทำ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับ
เสียงมีดคมดีมากเลยนะครับ
มีดรับมาเมื่อกี้นะครับ คมดีนะครับ เหล็กก็ต้องโอ้ยออกเยอะกับตัวนี้ ต้อง
น้ำยาง
เลื่อนให้มันอยู่ในระยะที่เราจะเก็บ น้ำยาง เราถือ หยิบจอกยางง่ายๆนะครับมันจะได้ไม่โดน ท่อน้ำยางนะครับ โอ้โห
นี่ต้นเล็กนะครับ เปลือกจะบางอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าซอยนะ
นี่ครับพี่น้องครับซอย บางๆเลยนะครับ ถ้า ใครตัดอย่างนี้โอ้ ครับต้นนายางถึงดินถึงพื้นดินแล้วนะครับ ต้นนี้น่าจะ
โดนหญ้า
เปลี่ยนหน้าได้ครับ
โดน ยาฆ่าหญ้านะครับ
อ๋อ
โดนดูดซึมเข้าไป
อ๋อที่เขาเขา ฉีดพ่นทางนะครับ
เขา มากรีดยางนะครับ แล้วก็ขอผ่านทางก็ให้ผ่าน เขาไม่บอกนะครับว่าจะ พ่นยาฆ่าหญ้า ผมมาเจอเอาเขาพ่นยางแล้วนะครับ ที่จริงผมจะไม่ให้พ่นนะครับ
จอบวางมาตรงเดียว คุณกรีดไปเร็วนะครับเราไปช้านะครับ เดินตามไม่ทันเลยครับ
เดินช้าก็ได้นะครับ แต่ว่า เวลากรีดก็ต้องกรีดให้ เร็วนะ
โอ้
อืม ก็ไม่ได้ถือมีดจนกำมีดนะครับ จะถืออย่างนี้ครับนี่ เปลือก จะบางนะครับนี่ จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ยางอ่อนนะครับ
คุณดูน้ำยางครับพี่น้องครับ โอ้ ออกเยอะนะครับของเรา อืมดูน้ำยางหยดครับ โอ้ ดีมากครับท่านผู้ชมครับ เราวนไปตั้งตรง ตามไม่ทันนะครับ
นี่ครับ ถ้าซอยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เปลือกจะบางนะ แบบ ซอยถี่ๆนะ
ดูวิธีการวางมีดตอนนี้ ลอกยางออกก่อน ตามไปดูต้นต่อไปครับ
น้ำยางข้นนะครับ จะไหลออกมาข้นมาก
ต้นนี้ครึ่ง ถ้วยได้นะครับ ถ่ายไม่ทันเลยครับ อ๋อถ้ารับอย่างนั้นหน้ามันเวลามันโค้งอย่างนี้เลี้ยวง่ายครับ
ครับ เวลา โค้งเข้าในโค้งออกด้านนอก ก็จะเลี้ยวโค้งได้ดี
ตามถ่ายไม่ทันเลยนะครับ เร็วมาก
อย่าบังนะครับ
กล้องบังคนกรีดไม่เห็นเลยนะ อย่าบังได้ไงครับ บังอยู่แล้วครับ ไม่เชื่อดูครับ บังอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้โห ไม่ใช่บัง นี่ครับพี่น้อง ดูท่านผู้ชมดูครับ หยดดีมากครับ ดูนะครับ หน้ายางของเขา ไม่ได้ทายาอะไรเลยนะครับ <coughs> เปลือกนุ่มนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ฝั่งนู้นตัดหญ้าไว้แล้วนะครับ หญ้านี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์นะครับ จะย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับ ดูใบนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีนี่พออายุเยอะๆ ต้นยาง ยอดใบจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะตายมานะครับ บรรยากาศดีมากครับ ดูครับนี่ต้น ต้นที่ตัดไปก่อนนะครับ ดูนะครับหน้ายางของเขา สวยงามมากครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ